อย่าสิ ฮะ มันไม่ใช่ของที่เราฟังแล้วเนี่ยมาให้อีก มาให้อีก เอวาไม่แกะไหมฮะ ฮะ ไม่แกะก็ไม่แกะ
ก็ใครเท
อะไรไม่ได้แกะ
ใครเท
อะไรค่อยแกะฮะ
ไม่เล็กเลยฮะ บอลมหัศจรรย์เหรอ ฮะใช่ไหม ลูกบอลมหัศจรรย์หรือเปล่า ใครจะมาเล่นกับแม่ ใครจะมาเล่นหาของกับแม่คะ ใครจะมาเล่นลูกบอลมหัศจรรย์กับแม่ เล่นไหม เฮ้ย จะทำอะไรกันเนี่ย มันคืออะไรคะ
เอวาก่อน
ขยะหรือเปล่า มีขยะหรือเปล่าคะ
เอวาก่อนนี่ ก็ดูก็
อ่ะเป่ายิงฉุบกัน
เอาได้
โอ้ได้ เอา อ่ะพี่เอวาได้ก่อนอ่ะให้พี่วาแกะก่อน พี่วาแกะก่อน ให้พ่อแกะ
เฮ้ยอันนี้เป็นของที่เราเล่นมันอยู่
ไม่เป็นไรก็ไม่ใช้แล้วนะคะ แล้วแกะหาสิมีสมบัติอยู่ตรงไหนตามมาหาสมบัติให้พี่วาแกะก่อนสิลูกทีละคนพี่วาแกะได้
เอาก็ดี
อ่ะเดี๋ยวให้น้องแกะก่อนอ่ะน้องแกะมา อย่าเพิ่งแกะนะเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกัน
ไหนมาดูค่ะ
ให้น้องแกะให้น้องแกะค่ะ
อย่า
ให้น้องแกะอ่ะน้องแกะเองเอวาเก็บของตัวเองเลย
อุ้ยฉีกขึ้นไป เก็บมันก็เก็บไม่ได้
อ่ะช่วยกัน
อ่ะ
มาช่วยกันแม่ช่วยแม่ช่วยนี่เจอแล้วเจอแล้ว อ่ะเฮ้ยเจอแล้วอ่ะแม่หาของแม่มั่ง เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันนะ
นี่
ของแม่เหรอ โอเคเอาอันนี้มีลูกบอลด้วย
แกะเอวาก่อนเอวาแกะก่อน
ลูกบอลมหัศจรรย์ ลูกบอลของใคร ลูกบอลของใครเนี่ย
ขอเอวา
ของพี่มาเหรอคะโอเคมาเดี๋ยวเรามาแกะกัน ฉีกตรงเนี้ยฉีกไปเลย
แกะดูนี้
เออฉีก แกะก่อนสิฉีกกระดาษให้หมด
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันคืออะไร
ไม่ซื้อมาฝากให้เหรอ
เฮ้ยมันคืออะไร
ไม่ซื้อมาฝากให้เหรอ
เดี๋ยวพี่มาแกะข้างบนดิลูก แกะตรงข้างบนดิ โอ้โหแกะยากเลยเนี่ย
ได้ตัวนี้
ของแม่ นี่ของแม่
ดูเฉยๆ
นี่ของแม่ อึ๊บ โอ้ย
ตัวอะไรอ่ะลูก
เดี๋ยวเบาๆเดี๋ยวขาด
ไอ้ไว้ได้ตัวเอเรียว ไม่ได้แบบไม่เกี่ยว
เบาๆเนาะบาร์บี้เหรอเนี่ยเขาเรียกบาร์บี้เหรอคะ เฮ้ย ไหนดูสิ ไหนดูสิสวัสดีเธอ เธอชื่ออะไรเหรอคะ
เอเรียว
แอเรียล เธอชื่ออะไรเหรอคะ เธอชื่ออะไร
แคนดี้
ฮะ เราชื่อบาร์บี้นะ เรามาเป็นเพื่อนกันไหม
มีเพื่อนอีกคนนึงด้วย
โอเค ตอนนี้มืดแล้วเรากลับบ้านก่อนนะทุกคน
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จิ๊บ
ตึ๊ก
จิ๊บ
บูบูบู Hi. Bye bye.